สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันค่ะ อันตรายจากมะเฟืองที่คุณอาจคาดไม่ถึงค่ะ เป็นความโชคดีของคนไทยมากๆ ที่เกิดมาในผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักผลไม้นานาชนิดค่ะ แถมยังมีราคาที่ไม่แพง และมีประโยชน์ต่อร่างกายในหลายๆด้าน และรวมไปถึงผลไม้หน้าตาน่าทานอย่างมะเฟืองกันค่ะ ที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวที่หลายคนชื่นชอบ และราคาสบายกระเป๋าอีกด้วยค่ะ แต่ไม่ว่ามะเฟืองจะน่ากินมากแค่ไหน แต่ก็ยังมีข้อควรที่ระวังที่ต้องทราบก่อนการกินเช่นเดียวกันค่ะ อันตรายจากมะเฟือง เนื่องจากมะเฟืองมีกรดออกซาลิกสูงพอสมควรค่ะ ดังนั้นจึงอาจส่งผลต่อผู้ป่วยโรคไต หรือกำลังรับการฟอกไตอยู่ เพราะอาจทำให้อาการของโรคไตหนักขึ้นกว่าเดิมค่ะ และการรับสารออกซาลิกเข้าไปในร่างกายเป็นจำนวนมาก อาจเพิ่มโอกาสของการเป็นโรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะ หรือโรคไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ ผู้ที่อยู่ในภาวะขาดน้ำ เนื่องจากอาการท้องเสีย ท้องร่วง ทำงานหนัก หรือออกกำลังกายหนักจนสูญเสียเหงื่อในปริมาณมาก หากทานมะเฟือง หรือดื่มน้ำมะเฟืองในปริมาณมาก จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคไตวายเฉียบพลันได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ ใครที่กำลังทานยาลดไขมัน หรือยาลดความเครียดอยู่ ไม่ควรทานมะเฟืองเช่นกันค่ะ เพราะมะเฟืองจะเข้าไปต่อต้านการทำงานของยาเหล่านั้นกันค่ะ มะเฟืองเปรี้ยวและมะเฟืองหวาน ในมะเฟืองเปรี้ยวจะมีกรดออกซาลิกสูงกว่าในมะเฟืองหวาน ดังนั้นมะเฟืองเปรี้ยวอาจส่งผลกระทบต่อการทำงานของไตได้มากกว่ามะเฟืองหวานนั่นเองค่ะ และถึงแม้ว่ามะเฟืองจะแอบซ่อนอันตรายเอาไว้อยู่บ้าง แต่หากทานมะเฟืองในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากจนเกินไป คุณก็ยังสามารถเพลิดเพลินกับรสชาติอร่อยสดชื่นของมะเฟืองได้เหมือนเดิมค่ะ อะไรที่มากเกินไปย่อมไม่ดีต่อร่างกายแน่นอนค่ะ ไม่ใช่เฉพาะกับมะเฟืองเท่านั้น หากทานอย่างมีสติรับรองว่าให้ประโยชน์แก่ร่างกายมากมายได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มา สนุกเฮล คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้และมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ